สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำนายฝันสำหรับคนที่ฝันเห็นไก่นะคะ ได้กินไก่ จับไก่ หรือเป็ดไก่บินเข้ามาหา ทำนายฝันว่าท่านจะประสบโชคลาภทางการเงินอาจจะถูกหวยก็ได้นะคะ หรือ วัสดุสิ่งของหรือสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ซึ่งอาจเป็นบุตรหรือเป็นสัตว์สี่เท้าสองเท้าที่มีคนนำมาให้เป็นกลายเป็นว่าเป็นฝันดีนะคะสำหรับคนที่ฝันเห็นไก่ เลขที่ให้โชคก็คือ เลข 19 09 29 209 719 289 เป็นไงกันบ้างคะ ตรงตามใจสำหรับผู้ชมไหมคะสำหรับเลขเด็ดนี้ ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ ฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมและฟังนะคะ สวัสดีค่ะ